เทปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการวางหลักประกันหรือ Margin กันไปแล้ว ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงสินค้าที่มีอยู่ในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากัน ปัจจุบันตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือ TFEX มีสินค้าให้ซื้อขายทั้งหมด แปด ประเภท โดยมีรายละเอียดดังนี้ SET ห้าสิบ Index Future คือฟิวเจอร์ที่มีดัชนี SET ห้าสิบ ของตลาดหลักทรัพย์เป็นสินทรัพย์อ้างอิง SET ห้าสิบ Index Option คือออปชันที่มีดัชนี SET ห้าสิบ เป็นสินทรัพย์อ้างอิง ลักษณะของสัญญาจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทได้แก่ สัญญาที่ให้สิทธิ์ในการซื้อดัชนี SET ห้าสิบ เรียกว่า Call Option ส่วนสัญญาที่ให้สิทธิ์ในการขายดัชนี SET ห้าสิบ เรียกว่า Put Option Sector Index Future คือฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับดัชนีหมวดธุรกิจของตลาดหลักทรัพย์ ปัจจุบันมี ห้า หมวดธุรกิจคือ ธนาคาร เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร พลังงาน พาณิชย์ อาหารและเครื่องดื่ม Single Stock Future คือฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับราคาหุ้นสามัญรายตัวที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยปัจจุบันมี หกสิบ หุ้นอ้างอิงให้เลือกซื้อขาย Gold Future คือฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับทองคำแท่ง ที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันตลาด TFEX เปิดให้มีการซื้อขาย Gold Future สอง ขนาดสัญญาได้แก่ ห้าสิบ บาท Gold Future คือ หนึ่ง สัญญามีขนาดเท่ากับทองคำแท่งน้ำหนัก ห้าสิบ บาท สิบ บาท Gold Future คือ หนึ่ง สัญญามีขนาดเท่ากับทองคำแท่งน้ำหนัก สิบ บาท Interest Rate Future คือฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ย ซึ่งปัจจุบันมี สอง อัตราดอกเบี้ยที่อ้างอิงได้แก่ three month Bibor Future เป็นฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยระยะสั้น Bibor ประเภท สาม เดือน five year government bond future เป็นฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยระยะยาว คือพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี Oil Future คือฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับน้ำมันดิบ Brent ยู เอส Dollar Future คือฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อเงินดอลลาร์สหรัฐ มาถึงตรงนี้ทุกท่านคงพอทราบแล้วว่าสินค้าในตลาด TFEX อ้างอิงกับสินค้าอะไรบ้าง ในครั้งถัดไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์และช่วงเวลาการซื้อขายกันนะครับ TFEX ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ผู้ลงทุนที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่โบรกเกอร์ที่ท่านใช้บริการ หรือเว็บไซต์ของ TFEX ดับเบิลยู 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 ดอท ที เฟกซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช